ประทับมรณะบทที่ 77 สามห่วงสยบทะเลท่งเทนคีท่วงท่าสงบเยือกเย็นแต่สีหน้ากับเย็นชากระด้างกวาดตามองรอบข้างเค้นเสียงว่า พวกท่านกลับเร่งรุดมาโดยพร้อมรักหรือไม่อาจรอคอยถึงคืนขึ้น15ค่ำเดือน8เก่าเอี้ยงจื้อพอประสบพบท่งเทนคีตอนแรกสถานใจวูบจากนั้นฉุกใจคิดหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่า เด็กแท้ทงหลุดมาได้ประเสริฐเจ้าเมื่อเป็นทายาทรับช่วงหลักวิชามังกรขนด ไหนเลยเบิ่งตาดูกระถางจ่าเลิกยอดวิชาอีก7ใบถูกช่วงชิงไปได้ท่งเทนขียิ้มน้อยกล่าวว่า ผู้ใดเป็นคนช่วงชิงกระถางไป ย่อมเป็นบุคคลที่ร่วมมือกันกำจัดเล่าหูและตกลงแบ่งปันกระถางกันท่งเทนขีส่งเสียงดังอือกล่าวว่าที่แท้หมายถึงบรรพชิตมือทองและเจ้าสำนักน้ำไหเจ้าสำนักน้ำไหสี่จิ้นงักพันกล่าวขึ้น เด็กน้อยรู้จักเล่าหูได้อย่างไรท่งเทนขีปลายตามองมันแวบหนึ่งกล่าวว่า คำนวณจากท่าทีสหายแขนขาดที่ข้างกายท่านทั้งสองก็สามารถคาดคะเนศักดิ์ศรีของท่านได้ เจ้าปราดเปรื่องจริงๆฟังว่าเจ้าประหารสามเทพในสังกัดเราและฟันแขนสองผู้โสน้ำไหขาดไปคนละข้างคงเป็นความจริงกระมังท่งเทนขีกล่าวโดยมิขบคิด มีเรื่องเช่นนั้นจริง อย่างนั้นเจ้าล่าถอยไปด้านข้างรอจนเราจัดการคนต่ำเตี้ยหน้าแดงฉานผู้นี้พวกเราคอยประกระบวนท่ากันสักคราท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชา หากท่านหมายถึงเก่าเอี้ยงจื้อก็ไม่อนุญาตให้ฆ่ามันเจ้าสำนักน้ำไหงงงันวูบกล่าวว่า เพราะเหตุใด หัตถ์โลหิตครอบคลุมสี่เท่าแห่งบุริมตั้งแต่แรกมิว่าผู้ใดก็ไม่อาจลงมือต่อมันเจ้าสำนักน้ำไหถลึงตากล่าวว่า เด็กน้อยกล่าวเยี่ยงนี้คำนึงถึงผลสุดท้ายที่อุบัติตามมาหรือไม่ท่งเทนขีกล่าวอย่างเฉยชา ข้าพเจ้ารั่นปาคราใดต้องปฏิบัติตามนั้นมิเคยคำนึงถึงผลสุดท้ายมาก่อนจอมเท่าคำนวณพันสอดคำขึ้นเรียนท่านเจ้าสำนัก ซีกงจื้อจบชีวิตในเงื้อมือบุคคลนี้ด้วย เจ้าสำนักน้ำไหหน้าแปรเปลี่ยนไปขม้นมองท่งเทนขีชั่วขณะจึงกล่าว ดูท่าเราต้องจัดการเจ้าเสียก่อนท่งเทนคีกล่าวเสียงเย็นชา หากคิดลงมือกับข้าพเจ้าท่านต้องสำนึกเสียใจภายหลังเฮ้อเด็กแซ่ทงคิดหักล้างกันอย่างไรก็เสนอมาเถอะท่งเทนคีแค่นหัวเราะกล่าวว่า ข้าพเจ้านับแต่ท่องเที่ยวในวงนักเลงไม่เคยชิงจู่โจมต่อผู้ใดมาก่อนยังคงให้ท่านเสนอวิธีการมาเจ้าสำนักน้ำไหตะเบงเสียงหัวเราะด้วยความขุ่นแค้นกล่าวว่า เด็กน้อยยโสโอหังจริงๆเจ้าวางใจเราไม่ถือดีที่มีพวกมากกว่ากุมจู่โจมเจ้าเพียงลำพังหรอกพวกเราหักล้างกันตัวต่อตัวเป็นไรท่งเทนขีกล่าวเสียงเนิบนาบ ต่อให้พวกท่านฮือโหมเข้ามาในคราเดียวก็มินับเป็นอย่างไรได้ ในเสียงว่ากล่าวหลวงแซ่ยกอ่อนพรากโลหิตซึ่งขดซุกในอกเสื้อออกมากลับไม่ดึงกระบี่เสียนมังกรที่วางเอวจากฝักแสดงว่ามิคิดปีชีวิตฝ่ายตรงข้ามเจ้าสำนักน้ำไหกล่าวอย่างสงสัยใจ เด็กน้อยยายไม่ใช้กระบี่ เนื่องเพราะข้าพเจ้ามิคิดฆ่าท่านวาจานี้มีความหมายเป็นเชิงเหยียดหยามสองตาเจ้าสำนักน้ำไหพันศาสตร์ประกายโชติช่วงหัวเราะดังสนั่นหวั่นไหวกล่าวว่า เมื่อเป็นเช่นนี้เรากลับต้องขอบใจในความการุณของเจ้าท่งเทนขีเค้นเสียงว่าหาใช่ข้าพเจ้าบังเกิดจิตเมตตาการุณไม่หากแต่ชีวิตท่านมีบุคคลหนึ่งคิดหมายปองไปเวลานานเจ้าสำนักน้ำไหอดมีโทสะพุ่งขึ้นไม่ได้กระชากเสียงว่า เด็กน้อยเข้าใจว่าเอาชัยเล่าหูได้ท่งเทนขีเน้นเสียงว่าอย่างน้อยที่สุดท่านไม่อาจรอดชีวิตได้โดยปลอดภัยสมควรทิ้งบาดแผลไว้เจ้าสำนักน้ำไหทรงกริภูมิในวงนักเลงหลายสิบปีมาดแม้น้อยครั้งเข้าสู่แผ่นดินตรงหวนแต่ไม่ว่าผู้ใดได้ยินชื่อฉายาล้วนเกรงเกรงและย่นย่อบัดนี้ถูกบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งลิขิตผลการต่อสู้ก่อนหักหานกันยอมเดือดดาลเป็นการใหญ่แต่มันก็ทราบว่าหัดโลหิตท่งเทนขีเป็นยอดฝีมือรุ่นเยาว์แห่งยุคท่องเที่ยวทั่ววงนักเลงไร้ผู้ต่อต้านเปรียบติดไม่กล้าชราเลินเล่อ ลงมือไปในอกเสื้อล้วงอาวุธประจำตัวออกมาอาวุธในมือมันเป็นห่วงกลมสีเขียวเรืองรอง3อันมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1เชียทุกๆอันมีน้ำหนักถึง30กว่าชั่งคมกริบจนสามารถฟันเหล็กดุดฟันหยวกแต่ดูเผินๆสังเกตไม่ออกว่าหล่อหลอมจากโลหะอันใดเจ้าสำนักน้ำไหทุ่มเทความภาคเพียรพยายามหลายสิบปี ฝึกซ้อมติ่งไหสาหวงสามห่วงสยบทะเลจนช่ำชองทำนานใช้ออกได้ตามใจนึกนับเป็นอาวุธอภิเษกพิสดารเหนือสารบบศาสตราวุธเจ้าสำนักน้ำไหสี่จิ้นงักใช้นิ้วก้อยข้างขวาเกาะเกี่ยววูบห่วงคู่มือทั้งสามอันพันวางซ้อนกันเป็นกลุ่มก้อนกระทบกระดังเปลืองปรางตวาดว่าเด็กแซ่ทงเจ้าทราบหรือไม่ว่าเราไม่ได้ใช้ของเล่นชิ้นนี้มา10 กว่าปีท่งเทนขีกล่าวอย่างเยือกเย็น นอกจากท่านเปลี่ยนความตั้งใจหวนกลับน้ำไหในบัดดลไม่เช่นนั้นวันนี้นับเป็นการใช้ห่วงคู่มือทั้งสามเป็นครั้งสุดท้าย ฮ่าฮ่าฮ่าความยโสโอหังของเจ้าเหนือความคาดหมายเล่าหูจริงๆสีหน้าท่งเทนขีสงบเยือกเย็นดังเดิมกล่าวว่า สีจิ้นงักลงมือเถอะกล่าวมากความหามีประโยชน์ไม่เจ้าสำนักน้ำไหสีจิ้นงักรอแผ่พุ่งกำลังภายในใส่สามห่วง พันตวาดว่า เด็กน้อยถึงเวลาหลั่งโลหิตของเจ้าแล้วในเสียงว่ากล่าวตวัดมือขึ้นวูบห่วงทั้งสามอันหลุดจากมือหยุดชะงักกลางอากาศชั่ววูบจากนั้นขายฐานน้ำตกโกกกระแทกพุ่งวาบลงอย่างรวดเร็วสภาพเช่นนี้พอปรากฏแก่สายตาพวกพักษยันจันทาและสำนักเลี้ยงสัวเพียงรู้สึกตารายพร่างพรายขายกับกลางอากาศบังเกิดประกายเย็นเยียบขึ้นสามสาย มีอาจสังเกตตำแหน่งที่สามห่วงจู่โจมลงมาโอดไหวบั่นพันใจมิได้ท่งเทนขีระมัดระวังแต่แรกมิกล้าชะล่าเลินเล่อก้าวเท้าซ้ายปราดไปเบื้องหน้าแส่ยกอ่อนพรากโลหิตในมือขวาพันตวัดหลังขึ้นดุจสายฟ้าแทบไม่อาจจำแนกว่าผู้ใดลงมือก่อนชาติแววเสียงดังสดใสห่วงกลมอันหนึ่งถูกปลายแส้ปัดปลายใส่พงเฉียดผ่านไปด้านข้างขณะเดียวกันห่วงกลมอันที่สองก็แหวกพุ่งใส่ท่งเทนขีจากอีกทิศทางหนึ่งท่งเทนขีสะบัดฝ่ามือซ้ายออกพลังภายในขุมหนึ่งแผ่ทะลักทลายไปกระแทกห่วงกลมอันนั้นปลิวกระเด็นมิคาดแววเสียงขวับของวัตถุแหวกฝ่าอากาศดังกระทบโสดห่วงอันที่สามพุ่งต่ำลงกีจู่โจมมาโดยปราศจากซุ้มเสียงท่งเทนขีพอเห็นเช่นนั้นต้องใจหายวาบผิวถอยไปด้านหลังอย่างเร่งร้อนปฏิกิริยาว่องไวดุจประกายไฟแต่ยังไม่อาจหลบเลี่ยงจากห่วงที่สามของเจ้าสำนักน้ำไหได้ และเห็นประกายเย็นเยียบพอกรีดผ่านได้ยินเสียงดังควากหยาดโลหิตสาดกระเซ็นชายโครงข้างขวาท่งเทนขีถูกส่วนคมกริบของขอบห่วงกรีดเป็นบาดแผลสายหนึ่งบริวารสำนักน้ำไหในบริเวณพากันโห่ร้องอย่างลิงโลดว่าสามห่วงสยบทะเลอันร้ายกาจนักท่งเทนขีได้รับบาดเจ็บแล้วท่งเทนขีกวาดตามองรอบข้างเที่ยวหนึ่งมุมปากพันปรากฏรอยยิ้มลึกล้ำสุดอย่างคาดขึ้นกล่าวเสียงเย็นชา พวกท่านลำพองพยองเร็วกว่าเหตุไปข้าพเจ้ายังไม่ได้ล้มลงเจ้าสำนักน้ำไหเปล่งเสียงหัวเราะอย่างภาคภูมิลำพองกล่าวว่า เด็กแซ่ทงเจ้าคงทราบความไร้กาจของสามห่วงสยบทะเลแล้วกะมัง สามห่วงของท่านพลิกแพลงพิสดารมิน้อยแต่เข้าใจว่าสามารถทำลายข้าพเจ้าหรือเจ้าสำนักน้ำไหใจหายวูบปากกล่าวว่า เล่าหูมั่นใจในตัวเองตลอดมาท่งเทนขีกล่าวเสียงราบเรียบ อย่างนั้นรีบลงมือเถอะเจ้าสำนักน้ำไหนับว่าประเมินระดับฝีมือท่งเทนขีต่ำทรามไปจริงๆเนื่องเพราะนับแต่มันใช้สามห่วงออกท่องเที่ยวในวงนักเลงไม่เคยมีผู้ใดหลบเลี่ยงได้เกินกว่าสองห่วงท่งเทนขีกลับสามารถหลบหลีกรอถึงห่วงที่สามจึงถูกทำร้ายบาดเจ็บสีหน้ามันเคร่งเครียดจริงจังกว่าเดิมบุคลิกอันสงบเยือกเย็นของท่งเทนขีทำให้มันรู้สึกว่าบุรุษหนุ่มเบื้องหน้าลึกล้ำยากคำนวณจิตใจคล้ายถูกพลังกดดันไร้สภาพกลุ่มหนึ่งกดคุกคามใส่ รอจนสายตากวาดไปยังชายโครงข้างขวาซึ่งแปดเปื้อนคราบโลหิตของท่งเทนขีจึงมาเกิดความมั่นใจดั่งเดิมดวงตาเจ้าสำนักน้ำไหสีจิ้นงักสาดประกายอำมหิตวูบตวัดมือขึ้นสูงซัดห่วงกลมไปอันหนึ่งลอยอยู่เหนือศีรษะจากนั้นฟาดฝ่ามือขวาตามติดไปห่วงกลมอันนั้นได้รับพลังฝ่ามือหนุนเสริมจึงแหวกฝ่ากาศดุจประกายสายฟ้าวงโจโจมใส่ท่งเทนขีท่งเทนขีสะบัดแส้ยกอ่อนพรากโลหิตในมือขวาออกปัดไปห่วงกลมนั้นปลิวกระเด็นขึ้นสู่ท้องฟ้าขณะเดียวกันเจ้าสำนักน้ำไห พันซัดห่วงอันที่สองออกปะทะกับห่วงอันแรกที่กลางอากาศดังเปรื่องใหญ่ห่วงทั้งสองอันพันแยกย้ายไปทางซ้ายขวาพุ่งชวัดเฉวียนอยู่รอบกายท่งเทนขีก็เกิดเป็นประกายเย่เยียบสลับซับซ้อนครอบคลุมใส่ ในสถานการณ์เช่นนี้มีว่าผู้ใดก็ดูออกว่าเจ้าสำนักน้ำไห พอซัดห่วงที่สามออกต้องประสบชัยชนะเด็ดขาดแต่เจ้าสำนักน้ำไหพิสูจน์ทราบพลังฝีมือท่งเทนขีแล้ว สำนึกว่าหากไม่ใช้ไม้ตายมิอาจกำจัดท่งเทนขีได้ ยามนั้นพันกู่ร้องดังยาวนานโผล่พุ่งกายขึ้นสู่ท้องฟ้ายื่นมือขวาออกไขว่ขวารับห่วงกลมอันหนึ่งไว้มือขวาสลัดวูบซัดห่วงอันที่สามไปท่งเทนขีตวัดแส้ยกอ่อนพรากโลหิตขึ้นสูงปลายแส้เหยียดตรงดุดปลายทวนปะทะกับห่วงอันที่สามดังเปรื่องใหญ่จนห่วงกลมปลิวกระเด็นเจ้าสำนักน้ำไหพลิกฝ่ามือซ้ายออกทะลักกำลังภายในหนุนเสริมห่วงอันที่สองจนพุ่งเข้าปะทะกับห่วงอันที่สามพอดี แยกย้ายเป็นบนล่างกีดจู่โจมใส่ท่งเทนคีอย่างพิสดารท่งเทนคีแววเสียงห่วงกลมแหวกฟ้าอากาศดังหวีดหวิวสถานแก้วหูแทบแตกทำลายดังนั้นผิวแฉลบไปทางซ้ายเป็นการหลบเลี่ยงห่วงกลมทั้งสองอันพอจู่โจมใส่อากาศธาตุเห็นแน่ชัดว่าต้องตกวูบลงสู่พื้นมิคาดเจ้าสำนักน้ำไห พันศึกกายไปก้าวใหญ่รั้งห่วงกลมในมือซ้ายขึ้นปัดซ้ายป้องขวาได้ยินเสียงเปลืองเปลืองห่วงเหล็กที่กลางอากาศทั้งสองอันถูกกระแทกจนลอยขึ้นอีกคราพุ่งย้อนไปมาแฉลบแปรปราบใส่ท่งเทนขีท่งเทนขีสะบัดแส้ยกอ่อนพระรากโลหิตปัดกระแทกห่วงคู่มือเจ้าสำนักน้ำไหผสมผสานกับท่าล่างอันคล่องแคล่วปราเปรียวหลบเลี่ยงไปมาส่วนเจ้าสำนักน้ำไหมือยึดถือห่วงกลมอันหนึ่งคอยแผ่พุ่งพลังหนุนเสริมสภาวะของห่วงกลมอีกสองอัน พุ่งฝ่าอากาศจู่โจมศัตรู ในสถานการณ์เช่นนี้ท่งเทนคีสมควรชักกระบี่ออกจึงสามารถพลิกแพลงเป็นฝ่ายมีเปรียบแต่ท่งเทนคี ยรักษาสัจจะผนึกสมาธิปัดป่ายหลบเลี่ยงผู้คนรอบบริเวณเห็นประกายเย็นเยียบพงชวัดเฉวนวนเวียนอยู่กลางอากาศเสียงโลหะปะทะกันสนั่นหวั่นไหว ห่วงกลมแหวกฝ่าอากาศดังอื้ออึงสภาพการจู่โจมพิสดารประหลาดดำไม่เคยประสบพบมาก่อนทั้งหมดชมดูถึงตอนนี้ล้วนรอบนับถือเลื่อมใสเจ้าสำนักน้ำไหสำนึกว่าฝ่ายตรงข้ามสามารถทรงกระดิภูมิกระเดื่องเรื่องรือหาใช่โชคช่วยวาสนาอำนวยหากแต่มีพลังฝีมือเลิศล้ำจริงๆชั่วพริบตาผ่านพ้นไป10 กว่ากระบวนท่าท่งเทนทียังคงตกเป็นฝ่ายต้านรับเพียงแต่ไม่พลาดผังพ่ายแพ้เจ้าสำนักน้ำไหลุกไล่ไปเวลานานปราศจากผล พันตวาดก้องร้องขึ้นสะบัดห่วงในมือออกไปเพียงแต่หมุนวนเวียนอยู่รอบข้างหาได้พุ่งใส่ท่งเทนขีตรงๆแต่มวลหมู่ผู้ชมที่ดูอยู่ในระยะใกล้กลับพบว่าพร้อมกับสภาวะหมุนวนของห่วงกลมก็เกิดพลังวังวนแผ่ขยายออกจนผู้คนในรัศมี5 เชียไม่สามารถยืนหยัดมั่นท่งเทนขียังคงยืนสงบแน่วนิ่งปราจากท่าทีประวันลนลานเจ้าสำนักน้ำไหพันหลังสันมือซ้ายขึ้นฟาดกระหน่ำออกไป3 คราห่วงกลมที่กลางอากาศทั้ง3อันได้รับพลังฝ่ามือหนุนเสริมแยกย้ายเป็นซ้ายขวาหน้าสาดพุ่งเข้าหาท่งเทนขีโดยพร้อมเพรียงในยามนั้นท่งเทนขีพันกู่ร้องเสียงยาวนานสะบัดฝ่ามือซ้ายวูบวาบเบื้องหน้าสายตาพันปรากฏเงาฝ่ามือแฝงรูปมังกรขนดนับร้อยร้อยพันพันขึ้นสกัดกั้นสภาวะจู่โจมของห่วงทั้ง3อันชะงักงันไปวูบ ในกลุ่มผู้คนมาเกิดเสียงอุทานดังว่า ฝ่ามือมังกรขนดท่ามกลางเสียงอุทานได้ยินท่งเทนขีตวาดเสียงกังวาน มังกรผงกเสียนพร้อมกับเสียงตวาดสะบัดกราดฟาดแส้ยกอ่อนพระรากโลหิตออกด้วยท่าเพลงกระบี่เสียนมังกรใช้ย้อนทบทวนไป3 ครั้งซ้อนๆแววเสียงฉาดฉาดติดต่อกัน3 คราสามห่วงสยบทะเลปลิวกระจายไปยังสารทิศต่างๆหลักวิชาห่วงบินอันไร้กาจถูกสลายไปอย่างสิ้นเชิงขณะเดียวกันท่งเทนขีพันยื่นฝ่ามือซ้ายปราดออกกวัดแกว่งด้วยท่ามังกรก้าวอุบัติอันเป็นท่าที่7ของ8กระบวนท่ามังกรขนดตีโต้ใส่เจ้าสำนักน้ำไหอย่างรวดเร็วดุจประกายไฟเจ้าสำนักน้ำไหเห็นเงาฝ่ามือก้าวสายห้อมล้อมอยู่รอบกายมิว่าคิดหลบหลีกไปสาทิตใดล้วนมิอาจเลี่ยงผลต่อมาเกิดความตื่นตระหนกอย่างใหญ่หลวงสองผู้โสน้ำไห7ฉลาม13ตะภาพซึ่งหลงเหลือเพียง11คนดูออกว่าผิดท่าพากันโห่ร้องดังอื้ออึงควงดาบกวัดแกว่งกระบี่ถาโถมเข้ามาวินาทีนั้นแววเสียงเย่เยียบท่งเทนขีดังว่า สหายทั้งหลายสายเกินไปแล้วกระแสเสียงแม้ไม่ก้องกังวานแต่แฝงพลานุภาพข่มขู่ขวัญผู้คนขุมกำลังสำนักน้ำไหขายถูกสายฟ้าฟาดใส่ชะงักงันวูบหนึ่งในวงต่อสู้เงาฝ่ามือกระจัดกระจายเต็มท้องฟ้าพันสลายวับสภาพที่ปรากฏแก่สายตาสะกดทุกผู้คนในบริเวณจนตะเริงราน และเห็นเจ้าสำนักน้ำไหกระแทกนั่งกับพื้นไขรับบาดเจ็บบอบช้ำส่วนท่งเทนขียื่นมือข้างหนึ่งออกทาบใส่จุดเทียนตกบริเวณทรงอกมันที่แท้เจ้าสำนักน้ำไหไม่สามารถหลบเลี่ยงจากกระบวนท่ามังกรก้าวอุบัติเห็นแน่ชัดว่าต้องถูกกระแทกกระทันขาดใจตายทั้งเป็นท่งเทนขีพันหลังกำลังภายในคืนกับเพียงท่าฝ่ามือคุกคามจุดชีวิตมันท่งเทนขีกวาดตามองรอบข้างอย่างเย็นชาแล้วจับจ้องอยู่บนใบหน้าเจ้าสำนักน้ำไหกล่าวว่า ผู้แซ่สีท่านยังมีวาจาใดจะกล่าวเจ้าสำนักน้ำไหสีจิ้นงักหน้าบิดเบี้ยวปั้นยากกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด เล่าหูหากลัวตายไม่เจ้าลงมือเถอะ ข้าพเจ้าบอกแล้วว่าจะไม่ปิดชีวิตท่านเนื่องเพราะความเป็นตายของท่านขึ้นอยู่กับการตัดสินของบุคคลหนึ่งเจ้าสำนักน้ำไหถามพ่องว่ามันเป็นใคร หากท่านยังมีความทรงจำอันแจ่มใส คงจดจำคู่รักในภูเขามวลบุปผาซึ่งถูกท่านก่อกวนทำลายจนมิสามารถครองชีวิตร่วมกันได้เจ้าสำนักน้ำไห ก้าวอย่างแตกตื่นเป็นมัน หวยจือเชง ท่งเทนขีเข็นเสียงว่ามิผิดเป็นซือตีของท่านบัดนี้ปลงผมออกบวชขนานฉายาเนียมชิวยังมีธิดาโทนของท่านบุตรเฒ่านามหวยชุนงิมผู้เป็นมุขหุบเขามรุผาคนปัจจุบันเจ้าสำนักน้ำไห ตาทอประกายอาฆาตมาดหลายขึ้นวูบกล่าวว่า ตอนแรกเราสมควรฆ่ามันจึงถูกต้อง น่าเสียดายที่ท่านทำไม่ได้ ตอนแรกไม่ฆ่ามันนับแต่นี้ก็มิอาจกระทบกระทั่งมันเจ้าสำนักน้ำไหขบกรามกล่าวว่า นอกจากเจ้าฆ่าเราในบัดดลมิเช่นนั้นขอเพียงเรามีลมหายใจอยู่ต้องกำจัดมันให้จงได้ ท่งเทนขีเค้นเสียงว่า เราไม่คิดฆ่าท่านและไม่อนุญาตให้ท่านมีพลังฝีมือติดต่อสืบไปจบคำพุ่งดัชนีออกจีสกัดจุดคีไหของเจ้าสำนักน้ำไหทำลายพลังฝีมือมันเจ้าสำนักน้ำไหครางหนักๆในลำคอร่างสถานขึ้นเฮือกใหญ่ประกายตาแตกซ่านสลายแต่แววอาฆาตมาดลายยิ่งเข้มข้นขึ้นกล่าวเสียงแหบแห้งท่งเทนขีเจ้าไม่รู้สึกอำมหิตไปหรือท่งเทนขีกล่าวเสียงเย็นชา ข้าพเจ้าบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าหามีจิตเมตตาการุณไม่เจ้าสำนักน้ำไหพอสูญเสียพลังฝีมือก็ปราศจากอำนาจใดๆก้มศีรษะต่ำมิทราบจิตใจขุ่นแค้นหรือสำนึกผิดท่งเทนขีปลายตาไปยังสองผู้โสน้ำไหกล่าวว่า พวกท่านประคองนายเหนือจากไปหวนกลับน้ำไหโดยเร็วที่สุดทั้งภาวนาว่าอย่าได้ประสบพบเราอีกสองผู้โสน้ำไหแม้อาฆาตในความแค้นที่สูญเสียแขนข้างหนึ่งแต่สำนึกว่ามิใช่คู่มือท่งเทนขีแต่โบกมือบงการบริวารประคับประคองเจ้าสำนักน้ำไหขึ้นจากผืนลาถอยจากไปอย่างเงียบงันท่งเทนขีจ้องมองจนพวกสำนักน้ำไหรับตาไปจึงกวาดตามายังเก่าเอี้ยงจื้อกล่าวว่า ท่านกลับไปบอกกับประมุขพรรคสยัน สั่งเสียเรื่องที่กระทำไม่เสร็จสิ้นในคืนขึ้น15ค่ำเดือน8ก็ถึงวาระสุดท้ายของพวกท่าน เบือนหน้ามายังบรรพชิตมือทองเอ่ยสืบต่อ สำนักเลี้ยงสัวประกอบเรื่องชั่วร้ายไว้มิน้อยนับแต่นี้เพึงกลับตัวกลับใจอย่าได้กระทำเรื่องฝืนคุณธรรมอีกมิเช่นนั้นเหล่าท่านคงต้องประจันหน้ากันกล่าวจบหันกายสาวเท้าไปยังดงไม้เมื่อขามา เมื่อขุมกำลังสำนักเล้งสัวพักสุริยันจันทาล้วนยืนตะลึงรานอยู่บนชายหาด ขายรูปสลักจากศิลาเบิงตามองเงาหลังท่งเทนขีรับหายไปบรรพชิตมือทองพันทอดถอนใจกล่าวว่า หากไม่กำจัดเด็กน้อยนี้ภายหน้าคงไม่มีที่ให้พวกเรายืนหยัดในวงนักเลงได้ เก่าเอี้ยงจื้อก้าวเสริมขึ้นคิดกำจัดเด็กน้อยนี้หาลำบากยากเย็นไม่เพียงขึ้นอยู่กับปัญหาที่ว่าแล้วท่านสามารถร่วมแรงร่วมใจกันหรือไม่ บรรพชิตมือทองงงงันวูบจากนั้นหัวเราะฮาฮากล่าวว่า หรือพรรคสุริยันจันทรามีจิตร่วมมือกับสหายร่วมแนวจริงๆ พวกเรามีแต่ร่วมมือกันจึงสามารถผนึกเป็นขุมกำลังอันเข้มแข็งได้ บรรพชิตมือทองกล่าวเสียงเนิบนาบ สำนักเล้งสัวเป็นเพศบรรพชิตไม่มีความคิดชิงดีชิงเด่นหมายครองความยิ่งใหญ่อาตมาคิดถอนตัวจากหวงเลงแล้วเกาเอี้ยงจื้อแค่นเสียงอย่างอิชากล่าวว่า เมื่อถึงตอนท้ายเกรงว่าสำนักท่านหลงเหลือเพียงโดดเดี่ยวลำพังยากต้านรับศัตรูได้ สำนักเหลงสัวไม่มีความแค้นข้อคาดกับท่งเทียนขีเชื่อว่าหัตถ์โลหิตคงไม่ยื่นออกมาครอบคลุมเหลงสัวเกาเอี้ยงจื้อสวนคำว่า นอกจากท่านยินยอมสยบต่อมัน นั่นย่อมประเสริฐกว่าการขอพึ่งพิงพรรคสุริยันจันทรา หรือสำนักเหลียงสัวไม่สนใจกระถางจารึกย่อวิชาทั้งเจ็ดอีกบรรพชิตมือทองอึ้งไปโวบเพ่งตามองเก่าเอี้ยงจื้อชั่วขณะจึงกล่าวฟังว่าเก่าเอี้ยงจื้อก็กิ้งเจ้าเร่นับว่ามีผิดพลาดจริงๆเพียงแผนบรรทุกกระถางในเรือดำน้ำก็สามารถตบตาผู้คนทั้งแผ่นดิน ท่านคาดเดาผิดพลาดแล้วเราเลยคุ้นคิดแผนเลิศล้ำเช่นนั้นได้บรรพชิตมือทองกล่าวว่า อย่างนั้นเป็นแผนการผู้ใด ยี่กอพี่สองของเรา1 ใน 5เท่าแห่งบูริมดำรงตำแหน่งประมุขพรรคสุริยันรุ่นปัจจุบันฉายาเกียกยิกกือสือบัณฑิตสุริยันอ้อมิทราบกระถางทั้งเจ็ดตอนนี้อยู่ที่ใดเก่าเอี้ยงจื้อขบคิดในใจ บรรพชิตมือทองชมชอบวิชาบูมีใจทะเยอทะยานหากไม่ใช้กระถางทั้งเจ็ดเป็นเหยื่อล่อเกรงว่าอยากใช้มันเป็นประโยชน์พอได้คิดจึงกล่าวคนย้ายกลับภูเขากุนซัวแต่แรกแล้วบรรพชิตมือทองเป็นชนชั้นเจ้าสำนักหาใช่โง่เขลาไร้ปัญญายามนั้นคำนึงขึ้น เก่าเอี้ยงจื้อก่อกิ้งมากเล่มิแน่นักว่าเพียงคิดล่อลวงเราร่วมมือกับพวกมันไม่บังควรละโมบเกินไป แต่แล้วก็ฉุกคิดขึ้น อาจบางทีกระถางทั้งเจ็ดอยู่ที่กุนซัวจริงๆเราใจไม่ดำเนินแผนซ้อนแผนปะปนเข้าไป จากนั้นลงมือตามสถานการณ์แต่หากรับปากในบัดดลย่อมถูกฝ่ายตรงข้ามระแวงสงสัย ดังนั้นตกลงใจดำเนินแผนถอยอำพรางลุกกล่าวว่าอาตมานับว่าเชื่อถือท่านสักราตอนนี้ขออำลาจบคำคิดนำพาผู้คนจากไปเก่าอิ่งจื้อกล่าวว่า ท่านคิดไปที่ใด กับสำนักเหลงสัวหรือท่านคิดสละกระถางทั้งเจ็ดจริงๆบรรพชิตมือทองกล่าวว่า รอจนสำนักใหญ่พระสุยันจันทาบนกุลสัวถูกท่องเทนขีทำลายล้างล่มสลายสำนักเหลงสัวย่อมต้องรุดไปฉกฉวย หนังย่อยยับขนจะอยู่ได้อย่างไรหากพระเซียนจันทาล่มสลายจริงสำนักเล้งสัว ก็ยากยืนหยัดได้ทางที่ประเสริฐพวกเรายังคงผนึกกำลังกันกำจัดศัตรูเข้มแข็งบรรพชิตมือทองแค่นร่อกล่าวว่า สำนักเล้งสัวไหนเลยสามารถทุ่มเทกำลังรับใช้ผู้อื่นโดยปราศจากการตอบแทน พระเซียนจันทายินยอมกำนันกระถางให้3 ใบ บรรพชิตมือทองพอฟังก็รอบไหวหวั่นใจกล่าวว่า วาจาของท่านยึดถือเป็นสัจจะหรือไม่ พระสุยันจันทาไม่เคยกล่าวเหลวไหลมาก่อนบรรพชิตมือทองตกลงใจอย่างเดียวกล่าวว่า อาตมาเชื่อถือท่านอีกครา ดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงตกลงร่วมมือกันชั่วคราวแต่ไม่ว่าผู้ใดก็ไปจากความจริงใจต่อกันล้วนคิดอาศัยฝ่ายตรงข้ามเป็นเครื่องมือแสวงหาผลประโยชน์บริวารสำนักน้ำไหประคับประคองผู้เป็นเจ้าสำนักจากหาดทรายมาบายโฉมสู่ทิศตะวันออกตะเตรียมโดยสารเรือส่วนตัวหวนกลับทะเลน้ำไห ไม่คาดพวกมันเพิ่งรู้ถึงริมฝั่งซึ่งจอดเรือทอดสมอไว้พันเห็นบนหัวเรือยืนหยัดด้วยดวงจีนชราและหนึ่งดาวนีสาว สองผู้โสน้ำหายใจหายวาบชะงักเท้าเพ่งตามองจดจำออกว่าหลวงจีนชรานั้นการก่อนเป็นซือตีเจ้าสำนักนามหวยจือเซ็งเจ้าสำนักน้ำไหสีจิ้นงักก็รอบแตกตื่นตกใจแต่ยังปลุกปลอบกำลังขวัญทักทายว่า ผู้มาเป็นหวยซือตีกระมัง หลวงจีนชรานั้นเบือนหน้ามาเขาไม่มองเจ้าสำนักน้ำไหกล่าวว่า อาตมาเนียมฉิวคำนึงถึงความแค้นขอไต่ถามทุกสุขเซอเฮียเจ้าสำนัก เจ้าสำนักน้ำไหกล่าวว่า ขอบคุณท่านที่ห่วงใยกังวล เราคาดว่าเรื่องในวันนี้ล้วนเป็นแผนของท่านกำมัง อาตมาหาทราบเรื่องไม่เพราะบังเอิญพบผ่านธิดาจึงทราบร่องรอยของท่านเจ้าสำนักน้ำไหจับจ้องมองหลวงจีนเนียมฉิวอย่างอาฆาตมาดหลายกล่าวว่า ท่านกับผักภาระพ้นตัวได้หมดจดนัก เฮียเจ้าสำนักไม่ยอมเชื่อถืออาตมาก็มีอธิบายอย่างไร เจ้าสำนักน้ำไหกล่าวอย่างขุ่นแค้น บัดนี้สองผู้โสน้ำไหต่างสูญเสียแขนไปข้างหนึ่งแล้วก็ถูกทำลายพลังฝีมือสามเทพในสังกัดจบสิ้นชีวิตเจ็ดฉลาม13ตะภาพล้มตายไปเกือบครึ่งสำนักน้ำไหล่มสลายป่านนี้ท่านคงศพอารมณ์กำมัง หลวงจีนเนียมฉิวกล่าวเสียงราบเรียบ อาตมาก็เป็นส่วนหนึ่งของน้ำไหมีแต่ความคับแค้นลันทดที่สำนักน้ำไหตกทอดถึงรุ่นของท่านกับเสื่อมโทรมสลายเช่นนี้เจ้าสำนักน้ำไหแค่นเสียงดังเฮอะกล่าวว่า ท่านยังคงบอกเจตนาการมาเถอะ เพราะเพื่อเสริมปณิธานของธิดาเจ้าสำนักน้ำไหชี้มือไปยังดาวนีข้างกายหลวงจีนเนียมฉิวกล่าวว่า นี่คือธิดาของท่านหรือ ประมุขหุบเขามนุผาหวยชุนงิมพันหันขวับมาตาคู่งามทอประกายขุ่นแค้นอาฆาตกล่าวว่า ถูกต้องเราคือหวยชุนงิมธิดากำพร้าของบุริมซึ่งบิดาถูกท่านคุกคามจนมีที่ยืนหยัดทรงกาย มารดาถูกบีบคั้นจนตอมใจตายอสูรเฒ่าท่านยังมีวาจาใดจะกล่าวอีกเจ้าสำนักน้ำไหสูญเสียความห้าวหาญไปสิ้นภายใต้ประกายตาที่หวยชุนงิ้มคุกคามมาต้องก้มศีรษะพึมพำว่า ผู้ใดประกอบกรรม ย่อมถูกน้อมคืนสนองปัญหาอยู่ที่ช้าหรือเร็วเท่านั้น พันเงยหน้าขึ้นเขาไม่มองหลวงจีนเนียมฉิวกล่าวว่า เซอตีเราตอนนี้ปราจากวิชาฝีมือติดตัวท่านคิดประหารฆ่าฟันอย่างไรก็เชิญตามสะดวก หลวงจีนเนียมฉิวขบกรามกล่าวว่า เราไม่คิดฆ่าท่านเนื่องเพราะนั่นไม่มีประโยชน์ต่อเรื่องราว